สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันครับเมื่อวานไต้หวันหลุดนะครับต้องขออภัยไต้หวันเปิดบวกปิดลบเนี่ยผมไม่ชอบอย่างนี้เนี่ยคือ ตอนลบลบบวกบวกเนี่ยไม่ชอบเพราะไต้หวันและอย่างไต้หวันเปิดตั้งแต่2โมงเช้ากว่าจะปิดเที่ยงครับและไม่ได้มีเวลาคิดทั้งวันนะครับ ก็คิดแต่เช้าเนาะ ยังไงตอนนี้ไต้หวันผมคิดที่ลบนะครับถ้าหุ้นขึ้นบวกลดการเล่นลงเบาๆนะครับ บางท่านเอ๊ะจะดูบวกดูลบยังไงต้องเป็นพื้นฐานของท่านครับท่านต้องมีเว็บหลักนะครับ เว็บหลักคืออะไรถ้าไม่รู้กด Google ครับกดแค่หุ้นไต้หวันเขาจะขึ้นนะครับว่าณขณะนั้นอยู่ลบหรือบวกนะครับเนาะ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ หัวมาเป็นทางเสียงได้ยังไง แสดงว่าไม่ได้ลบ นะครับ หรือพิมพ์ผิด <laughs> ไต้หวันวันนี้เด่นสุด4ครับ14 24 74 84ไต้หวันปิดเที่ยง34นาทีโดยประมาณครับ แล้วก็76ครับ ตัวรองคือ6นะครับ7616ครับ แต่100ผมคิดว่า2น่าจะอยู่บนไม่6ก็2อยู่บนนะครับ100มัด2มาแล้วกันนะครับ100มัด2มาแล้วกัน ไม่2ก็6นะครับถ้า6มาขออภัยแล้วกันครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านครับยังไงก็ฝากพิจารณาดูเนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยาก take care กดติดตามครับรักน้อยๆแต่รักนานๆครับหัวใจยังว่างจะมีใครบ้างจับจองนะครับสวัสดีครับหยอกๆนะครับ